กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับผมเป็นวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคนมีคู่หลายๆคนก็ขอให้รักกันไปนานๆนะครับผมก็สำหรับคนโสดอย่างผมก็ ใช้ชีวิตต่อไปฮะอยู่ให้มีความสุขก็พอนะครับผมก็วันนี้จะ มาแนะนำ map สำหรับคนขี้เหงากันนะครับผมว่าผมชอบ map นี้มากเลยนะ เฮ้ยผมว่าผมเร่งเพลงกว่า ผมยอมติดลิขสิทธิ์นะ ถ้าเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ผมยอมนะเพราะดนตรีมันค่อนข้างที่จะเบานะครับผมแล้วก็แบบ ฟังสบายมากอ่ะอันนี้ก็ <laughs> ไม่โหลดนะไม่รู้เป็นไรเปิด map นานแล้วก็ไม่โหลดสักทีนะครับผม น่าจะใช้เน็ตเยอะมาก โอเคครับผมก็สำหรับแบบนี้นะเป็น map ที่แบบ ให้คุณมาผ่อนคลายนะครับผมผ่อนคลายอีกแล้วเหรอใช่นะครับเป็นผ่อนคลายที่แบบ ฟังเพลงไปเรื่อยๆเสพบรรยากาศครับแบบเขาทำออกมาสวยมากครับผมและก็ บอกได้เลยนั่งได้เกือบทุกที่นะครับผม มีอะไรหลายอย่างให้คุณได้เยี่ยมชมนะฮะ ผมชอบมากครับแบบนี้ นี่นั่งได้ <laughs> มันก็จะมีดีเลย์หน่อยนะเพราะว่า ไม่รู้เป็นที่เน็ตหรือเป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะผมคนคุยกันเยอะมากเลย คนเข้าเยอะมากครับผม ก็มีหลายอย่างให้คุณนะให้ดูนะให้ดูว่า พูดติดติดขัดอยากให้คลิปนี้มา smooth ที่สุดนะผมก็มาดูกันนะว่าใน map มันจะมีอะไรบ้างนะ แบบนี้มันให้ feel เหมือนแบบ ผมไม่รู้ว่าผมคิดถึงวัยเด็กเว้ย เขาเหมือนเติมเต็มจินตนาการอะ แบบ นึกถึงบ้านเก่าๆเฮ้ยทำไม warp ลงมานอนที่นี่ นึกถึง อะไรอะ วันเก่าๆอะไปเยี่ยม บ้านคุณปู่คุณย่า เป็นไหมทุกคน บ้านคุณปู่คุณย่า ผมเป็นนะ เข้ามาในแบบนี้ปุ๊บ โอ้โหนึกถึงคุณปู่คุณย่าเลยครับผม คุณตาคุณยายต่างๆนะแบบไปเยี่ยมบ้านเขา ที่ชนบทไงเงี้ย เปิดหน่อย <laughs> จะลงครับ เปิดแมปแรกๆนะแล้วก็ ขอโทษด้วยนะโอเคมันปิดการนั่งได้นะครับผมมันก็จะไม่นั่งนะโอเคขอลงไปหน่อยนะครับ ให้ความรู้สึกแบบวัยเด็กมากครับผมวัยเด็ก ผมชอบมากแบบนี้ เอาจริงๆอ่ะผมเล่นแบบนี้มาก่อนได้เนี่ยเป็นชั่วโมงเลยอะ นั่งเดินเล่นไปครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างมีอะไรให้เราทำนะ จริงไม่ค่อยมีอะไรให้เราทำหรอกมันให้เราเดินเล่น ชม สิ่งต่างๆ เนี่ยมันเป็นโนนะฮะที่จริงมันเล่นได้แต่ว่าเดี๋ยวปิดการนั่งฮะมันจะนั่งได้เดี๋ยว เอ้ยบั๊กอะไรเนี่ย บั๊กแล้วเล่นเปียโนได้ครับ อันนี้มันไม่มีเสียงก็น่าจะบั๊กของแมปนะครับผม ก็ ช่างมันนะโอเคโอ้เพลงดับหรือไงวะ ฮัลโหลเพลง กำลังได้ feel เลยเนี่ยโอเคปิดก่อนนะครับผม นี่ครับ เหมือน ก็เติมเต็มจินตนาการจริงๆนะ เพราะแบบแต่แบบ สถานที่แต่ละสถานที่คือแบบ ไม่รู้สิมันพูดไม่ถูก <laughs> มันพูดไม่ถูกสำหรับผมนะว่า มันต้องสื่อถึงอะไรต้องทำอะไรนะครับผมนี่สามารถได้กับน้องแมวได้สัตว์เลี้ยงนะ นี่ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับผม เดินไปที่จริงมันจะมีเสียงเอฟเฟกต์ฝนด้วยนะแต่ไม่รู้ทำไมว่าเอฟเฟกต์ฝนมันไม่ทำงานนะครับผม โอเคเฮ้ยนี่เสียงฟ้าร้องอยู่ฟ้าร้องอยู่ คือผมต้องเร่งเสียง โอ้ยดังไป โอเคครับได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าอยู่นะครับอันนี้ตั้งค่า ไม่มี บั๊กครับแบบบั๊กแล้วกันนะ ก็ เดินเล่นได้ครับแบบนี้ ผมว่าชอบมากแบบมันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้กว้างมากเลยครับผมเดินเล่นสบายๆแต่ว่าผมยังสงสัยว่าทำไมผมเล่นแมปนี้ได้เป็นชั่วโมงเลยนะโดยที่แมปมันแทบจะไม่มีอะไรเลย ดนตรีประกอบนะ ที่ตอนนี้ว่าหายไปไหนแล้วไม่รู้ว่า โอเคอันนี้กดได้ครับบางสิ่งที่นี่ กดนะกดแล้วเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรที่นี่ <laughs> โอเคแบบมันก็มีกวนตีนบ้างนิดหน่อยนะ มันก็มีขำขบขันเล็กๆน้อยๆเล่นกับแฟนมาเล่นกับแฟนเนี่ยนะคนเหงาก็ มาอันนั้นก็ได้นะผมเดินเล่นพักผ่อนจิตใจนะผมอันนี้ วิธีเข้าพูดว่าใช้ขนาด 0.3 ต้องการ VIP คือต้องซื้อ VIP นะครับผมบ้านขนาดเล็กสำหรับคนเล็กนี่ฮะ มันน่าจะต้องซื้อ VIP อ่ะแล้วก็ไม่จำเป็นนะเพราะว่าแบบนี้เอามาเล่นมันผ่านเฉยๆนะครับผม มันรู้สึกแบบ มีถ้ำให้ลงไปด้วยนะ อันนี้พามาสำรวจแทบจะทั้งหมดเลยฮะถ้ำคริสตัลนะครับผม นี่เป็นบ้านหลังเล็กๆนะ มีรูปประกอบ ผมชอบการตกแต่งมาก มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่รู้สิสำหรับผมว่ามันสวยเว้ย มันสวยและแบบ ไม่ได้แฟนซีขนาดนั้นมีเปียโนให้เล่นนะครับผมโอเคโอ๊ยกระตุกอะไรเลย ทางนี้ไม่ได้มีทางลับอยู่ครับคือทางนี้ นี่เข้าได้ครับทางลับ เอาตรงไหม ทางลับมันไม่ได้มีอะไรเลยครับผม นี่เราเดินไปเรื่อยๆก็จะมีช่องนี้ครับผมเป็นถ้ำหมอกนะ ผมอยากเปิดเพลงอ่ะ อยากเปิดเพลงเพลงเมื่อไหร่มันจะดังขึ้นมาอีกรอบอ่ะเพราะเพลงมันได้ feel มากบรรยากาศมากอ่ะเพลงเขาเปิดเพลงช้าๆนะครับผม โอ้เป็นอะไรที่ดีมากครับ มาถึงก็ไม่มีอะไรครับผมเนี่ยตันละ นั่นแหละ เฮ้ยมันไม่ตันอ๋อ ห้องสมุดแห่งความรู้ เป็นห้องสมุดนะครับผม อันนี้เพิ่งรู้เลยอันนี้เพิ่งรู้เลย โอเคเพลงมาแล้วนะครับผม ดูเพลงที่เขาเปิดแต่ละเพลงอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ สำหรับผมมันเยียวยาจิตใจผมนะการฟังเพลง นี่ครับผม โอ้โหอะไรเยอะแยะไปเลย รูกระต่ายครับโถน่ารักอ่ะ น่ารักมาก น้องเพนด้าโอเค นี่อะไรเอ่ย ถ้าผมเปิดนั่งมันก็จะนั่งได้นะครับผม นี่อะไรครับ อ่านไม่ออกนะ <laughs> ช่างมันช่างมันนะโอเคเปิดนั่ง ก็จะนั่งตรงนี้ได้ มากับแฟนก็ถ่ายรูปคู่กับแฟนไปนะคนเหงาก็ยังผมก็ถ่ายรูปคนเดียวไป โอ้ตอกย้ำตัวเองจัดๆเลยอะทางนี้ทางผ่านไหม ว้าว คนนี้เขาเล่นกีตาร์เอ้ยไม่ใช่เล่นเปียโนผมติดคำว่ากีตาร์นะอันนี้สามารถนั่งขอพรอะไรได้เดี๋ยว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  เธอเล่นเพอมากแต่ว่า ฉันอยากฟังเพลง ฉันอยากฟังเพลงเงียบๆโอ้ไปดีกว่าครับผมเฮ้ยทางนั้นยังไม่ได้ไปเลย นี่คืออะไรครับ อุ้ย SCP ฐานทัพ SCP ปะเนี่ย โอ้โห สำรวจแบบต่างๆ ห้องสมุดแห่งความจริงอันยิ่งใหญ่นะครับผมโอ้ยเริ่ม อะไรครับเนี่ย โอเคมันน่าจะตันแค่นี้แหละครับเดี๋ยวไปรีตัวเกิดใหม่เลยแล้วกันนะ เคอร์ฟิวปะ อ้าวหัวโล้นเลย เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันมีห้อง SCP ด้วย โอ้ดูครับ นั่งหวานกันเชียวเลย นั่งหวานกัน โอ้โห ทำร้ายจิตใจคนโสดอย่างเราเรามาก นี่สามารถเป็นสัตว์ได้ด้วยเหรอ เขาเป็นกบ ไม่เอาไม่ชอบกบ มันจะน่าแบบจะออกแบบมาน่ารักขนาดไหนก็ไม่ชอบกบอยู่ดี โอ้โหแบบนี้ กบตัวเบ้อเร่อเลยร้านกบมีอะไรขายไหมครับ จะบอกว่าไม่แต่กบขายอะ ดอกไม้ไฟมีกบ การกายสิทธิ์โอ้1,500 เหรียญกบเลยเหรอ คือมันดูเงินยังไงอะผมสงสัยอย่างเงี้ย อันนี้อ๋อนี่ปะ ผมมี85อ๋อ85 อันนี้ก็สามารถซื้อได้นะ เป็นช็อป ซื้ออะไรวะ ไม่มีขึ้นมากดซื้อหรอ หมวกคลิปช่างมันนะ นี่อ๋อนี่ไงขึ้นมาแล้ว เป็นโคมไฟ 30 เหรียญ เหรียญกบด้วยนะ เหรียญกบ แล้วก็ เครื่องมือกล้อง 20 เหรียญกบ ตุ๊กตาเพนกวิน 10 เหรียญกบนะ ตุ๊กตาแมว แล้วก็อะไร นิ้วเท้า 50 เหรียญกบเนี่ย ผมว่าผมซื้อไม่ได้ตังค์หมดละ เหลือ 30 บาท โอเค ซื้อไม่ได้ก็ช่างมันนะฮะ โอเค มีตุ๊กตา จะอดใจไหวได้ไงการกอดจริงปะ โอ้ยแมปทำไมคนเยอะจัง แล้วมีกล้องนะ ถ้าเราถือคือแบบกล้องมันจะตั้งค้างไว้แล้วเราก็สามารถเดินเล่นได้นะ นี่อะ เดินไป ถ้าเราเอากล้องออกก็เป็นอย่างงี้ครับ มีโคมไฟด้วย แต่ผมสงสัยคือทำไม คุณซื้อไอเทม อ๋อ ผิดพลาด มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นช่างมัน แล้วเพลงหายไปไหนอ่ะ ผมอยากฟังเพลงมาก ผมอยากฟังเพลงมันมาก เพลงมันแบบโคตรเยียวยาจิตใจผมมาก วันไหนนี่เหนื่อยคือเข้าแบบนี้มาคือแบบ สุดยอดอะแค่มานั่งเสพบรรยากาศคือผมก็หายนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายให้กำลังใจนะทุกอย่างจะเรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่เจอเรื่องแย่ๆมาก็คุณสวยอย่างที่คุณทำได้และจำไว้ว่าคุณทำมันให้ทำมัน มันอาจจะแปลผิดๆถูกๆบ้างนะครับผม ก็คือแบบคุณสวยอย่างที่คุณทำนะแล้วคุณจงทำมันต่อไปนะครับผม โอ้โห ผมชอบมากอะ นั่งได้โอ้โห ถือได้ไหม ถือตะเกียงได้ครับผมกอดน้องเพนกวินได้ ที่ไหนเนี่ย ผมพยายามทำให้คลิปมัน smooth เว้ยพยายามแบบมีเสียงเพลงประกอบอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงมันหายทุกคน ผมก็หงุดหงิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะผม ไม่รู้ว่าเพลงมันหายไปไหนนะ โอเคครับมีเสียงฝนกลับมาเสียงฝนแล้วกลับมาแล้วนะมีบ้านต้นไม้ด้วยนะครับผมแล้วมันมีข้อความเขียนไว้บนบ้านต้นไม้อยู่นะเหมือนผมเห็นลางๆโอเคปีนขึ้นไปก่อนนะครับ โอ้ขึ้นมาแล้วแหลกเลย นั่งได้ครับขอบตรงต้นไม้ก็นั่งได้นะครับผมมันถึงมีปุ่มให้ปิดการนั่งอยู่นะครับผมนี่ ปิดการนั่งอยู่นี่ มันจะมีเขียนไว้อยู่นะครับผมเหมือนเป็นคำ ให้กำลังใจนะ นี่ไง โอ้มองไม่เห็นเลยครับ เยี่ยมจริงๆผมมองไม่เห็นเลย วางมาเลย เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ ฉันคือคนที่ฉันควรจะรักโลกในรักในโลกนี้ แล้วก็มีข้อความภาษาอังกฤษ ผมอ่านมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่วะ ฉันตระหนัก ในที่สุดดังนั้นฉันจึงรักฉัน ไม่สมบูรณ์แบบ แต่สวยงามดังนั้นฉันคือคนที่ฉันควรจะรัก แต่ให้รักตัวเองนะครับผม โอ้เพลงเพิ่งขึ้นนะ ท่านอนซะน่ารักเลย แล้วกูปรับตัวกูโคตรยาว โอเค ผมว่าแมปมันน่าจะมีเท่านี้แล้วครับ โอ้ ลืม แบบมันน่าจะมีเท่านี้แหละครับผม มันก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับ ก็ เพลงขึ้นมาขึ้นตอนท้ายตอนที่ผมกำลังจะปิดคลิปก็ดีเหมือนกันนะ ถือน้องตุ๊กตาไว้ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปดีหรือกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับสำหรับลิงก์แบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ ทางด้านล่างนะครับผม ก็คลิปนี้ผมพยายามทำให้มัน smooth แล้วนะ มันเพลงหายด้วยอะผมอยากให้มันมีเพลงตลอดในคลิปเลย แต่เพลงเพิ่งขึ้นมา แล้วก็มีเสียงกวนใจอะไรต่างๆ ก็ วันนี้รู้สึกไม่ค่อยเป็นใจเลยวันที่ 14 กุมภาพันธ์ก็สำหรับ 14 กุมภาพันธ์นี้ก็เหมือนเดิมครับ ใครมีคู่ก็รักกันนานๆ แต่ถ้าใครโสดก็พยายามหาแฟนนะ ถ้าหาแฟนไม่ได้ก็อยู่อย่างมีความสุขต่อไปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม ไปแล้ว จุ๊บจุ๊บ